มาที่รายการภารกิจสุดคิดถึง Let's Go My Friends ย้ายวันเวลามาจัดเต็มความสนุกในวันหยุดสุดสัปดาห์ ภารกิจแรกประเดิมเปิดบ้านลูกทุ่งสาวสุดปัง ฮาย อาภาพร ที่เตรียมอาหารเอาไว้รองรับแบบจัดเต็ม
แต่ถ้าไป
โดยเฉพาะเมนูปลานิลทอดแดดเดียว สูตรพิเศษของฮาย พร้อมเล่าเรื่องความทรงจำตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ จนมาถึงวันที่กลายเป็นนักร้องดังมีชื่อเสียงในวันนี้ ไปสนุกฮาพร้อมกับพิธีกรแสนซน ยาหยีปริยชาติ แฟนๆ ติดตามภารกิจสุดคิดถึง Let's Go My Friends ได้ทุกวันเสาร์เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีเริ่มพรุ่งนี้วันแรกนะคะ
ก็ขอฝากเทปแม่ฮายอาภาพรด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกตลกมีดราม่าครบรสที่สำคัญอร่อยค่ะ
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยนี่ประวัติแม่หรือว่าอาหารลูก
อาหารแม่อร่อยมากค่ะทุกเมนูประวัติก็แซ่บอร่อยอ่ะค่ะ
แซ่บค่ะถ้าใครยังไม่รู้เบื้องลึกชีวิตอาภาพรที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมในรายการ
ภารกิจสุดคิดถึง Let's go my friend ค่ะ